การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ร่วมพิธีมอบรางวัลองค์กรและบุคคลดีเด่น โล่ผู้สนับสนุนและมอบเกียรติบัตรหมู่บ้านและตำบลช่อสะอาด ประจำปี 2565 ที่จัดขึ้นโดยมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ณ ห้องประชุมใหญ่อาคารอเนกประสงค์ สปท.กรุงเทพมหานคร สำหรับ PEA ได้รับโล่เกียรติยศองค์กรดีเด่นด้านการต่อต้านการทุจริต ประจำปี 2565 โดยมีศาสตราจารย์พิเศษวิชามหาคุณ ประธานกรรมการมูลนิธิต่อต้านการทุจริตเป็นผู้มอบที่ผ่านมา PEA ได้ร่วมกับมูลนิธิต่อต้านการทุจริต ขับเคลื่อนโครงการ PEA หมู่บ้านช่อสะอาดทั้ง 4 ภูมิภาคทั่วประเทศ รวมถึงการสนับสนุนงบประมาณในการดำเนินโครงการดังกล่าวอีกด้วย
การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA เราเนี่ยนะครับมีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจที่จะสร้างองค์กรของเรา ให้โปร่งใสนะครับตรวจสอบในกระบวนการทำงานได้ เราก็อยากจะฝากพี่น้องประชาชนนะครับ ช่วยกันสอดส่องดูแลการดำเนินงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคของเราสุจริตโปร่งใส แล้วก็ตรวจสอบได้ทุกกระบวนการในการทำงานครับ